เอาภาพทางขวา ก่อนเลยแล้วกันนะครับ แลนด์มาร์คใหม่ กลางเมืองโอซาก้าเป็นยังไงเออคืองี้ที่
อืม
ที่อยู่ๆทำไมถึงเยอะเรื่องเอามาเล่าใช่ไหมคือ อย่างแรกเลยคือ หลายท่านอาจจะไม่รู้ว่า โอซาก้าเนี่ยเป็นหนึ่งในเมืองที่ ถูกกล่าวขานว่าเป็นเมืองในญี่ปุ่นที่มีสีเขียวน้อยมาก
อืม
คือโอซาก้าเนี่ยเป็นเมืองที่ พื้นที่สีเขียวของเขาธรรมชาติอะนะมันจะเป็นแค่แบบสวนหย่อมเล็กๆตามแบบอ่าตาม area อย่าง area แถวบ้านผมมันก็จะมีสวนหย่อมที่แบบไม่ได้ใหญ่อะไรมากเล็กกว่าจตุจักรเล็กกว่าสวนลุมเยอะแน่นอน แล้วก็
อืม
เอ่อพื้นที่ที่เป็นสีเขียวพื้นที่ที่เป็นแบบมีต้นไม้เยอะๆเนี่ยก็จะแบบ ห่างไกลไปหน่อยเช่นแบบสวนเอ็กซ์โปหรือออกไปทางมิโน่หรือชานเมืองว่างั้นนะครับแต่ในตัวเมืองเนี่ยโอซาก้าค่อนข้างแบบอาคารค่อนข้างเยอะชุมชนเยอะแต่พื้นที่ที่เป็นธรรมชาติเนี่ยค่อนข้างจะน้อยมากนะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ย เอ่อในช่วงหลังๆมานะครับโอซาก้าเองก็มีการปรับปรับเปลี่ยนนะพัฒนาปรับ หลายๆอย่างนะแล้วก็โปรเจกต์ล่าสุด ซึ่งจริงๆจะเรียกว่าล่าสุดไหมก็กระไรอยู่คือมันเป็นแผนงานที่เขาทำมาหลายปีแล้วแล้วก็เอ่อณตอนนี้
อืม
สิ่งนั้นก็ได้เปิดตัวมาแล้วก็คือ area สีเขียว area ใหม่กลางโอซาก้าเลยเว้ยเออ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสิ่งนี้เป็นยังไงนะครับ
ไหนดูซิไหนดูซิ เขียวเหมือนชื่อไหม
อ่ะเดี๋ยวผมแชร์จอก่อนเลย สิ่งนี้นะครับ area นี้
อืม
กลางเมืองคือกลางจริงๆเว้ย คือกลางกลางแบบโอ้โหเอางี้เนี่ยผมแชร์รูปให้ดู
อืม center เป๊ะเลยเหรอ
คือมัน
ทั้ง horizontal หรือกับทั้ง vertical
อ่ะไม่ไม่ ไม่เรียกว่าไม่ไม่ใช่ว่าคือโอซาก้า ตัวจังหวัดโอซาก้ามันเป็นรูปรูปจันเสี้ยวอยู่แล้วเว้ยแล้วก็คือตัวเมืองใหญ่ๆเขาอยู่ครึ่งบนนะครับเออเอาดูภาพนี้คุณจะ
อ่ะ
get นะ นี่คือภาพถ่ายทางอากาศจากเว็บไซต์หลักของเขานะครับ
อ่ะ อืม
คุณเห็นว่าเนี่ยเห็นว่าลายล้อมด้วยตึกตึกมากมายเต็มไปหมดเลยแล้วก็มีพื้นที่สีเขียว
อืม
โยนตุ้มลงไปตรงกลางฝูงตึกเหล่านี้
อืม
นะครับ
สวยจังดูจากตรงนี้
อ่ะที่นี่เรียกว่า Grand Green Osaka นะ
อืมขอดูตรงนี้ก็กระแดนจริงๆนะ
นะ Grand Green Osaka เนี่ยก็คือเป็นแบบ เอ่อ Grand Green Osaka เป็นโปรเจกต์รวมเลยนะครับก็คือไม่ได้แค่สวนนี้อย่างเดียวแต่ว่ารวมถึงทั้งห้างทั้งตึกทั้งคาเฟ่รอบๆถูกเรียกโดยรวมว่า
อืม
Grand Green Osaka นะครับส่วนตัวสวนเนี่ยเรียกว่าอุเมคิตะปาร์คก็คือแบบว่าอุเมคิตะปาร์คหมายถึงว่ามาจากชื่ออุเมดะที่เป็นย่านนี้เรียกว่าย่านอุเมดะ
อืม
และคิตะคือ
แล้วอยู่ทางใต้เหรอหรือเหนือ
คิตะเหนือสิ
เออ
เหนือนะ
มินามิคิตะเออโทษที
นะอยู่ทางเหนือนะครับผมซึ่งก็ อย่างแรกเลยก็คือเอ่อเมื่อวันก่อนผมเพิ่งไปมา แล้วที่ไปมาเนี่ยประเด็นคือด้วยความที่สวนมันเพิ่งเปิดถูกป่ะ
อืม
ผู้คนมันจะเยอะมากเว้ย
อ่าเรื่องปกติ
อ่ะ ดังนั้นเนี่ยก็เลยยังแบบว่าถ่ายรูป มาดีๆมาได้ไม่เยอะคือถ่ายมาได้บ้างแต่ว่า
ไม่ได้ อืมเพราะวิวไม่สวยเจอแต่คน
ใช่ใช่คือเนี่ยสมมุติผมถ่ายมุมมุมนึงเนี่ยก็จะแบบว่า เนี่ยมองมองไปไกลๆก็จะเห็นแบบฝูงชนมากมายถูกไหมก็คือแอเรียกว้างๆที่มันแบบกว้างๆ
อืม
open open เยอะๆหน่อยเนี่ยคนจะเยอะมากเออไปปูส่งปูเสื่ออะไรกันเต็มไปหมดอะไรเงี้ยซึ่งก็จะแบบว่า
อ่า เป็น โอ้โหอารมณ์อารมณ์แบบโตเกียวสกายทรีเปิดใหม่ๆเนี่ยนั่นก็เที่ยวไม่ได้เหมือนกัน
อะไรแบบนั้นนะครับซึ่ง
เออ
แล้วในช่วงนี้เนี่ยญี่ปุ่นยังเป็นหน้าร้อนอยู่ยังไม่หมดหน้าร้อนซะทีเดียวนะคือมันเริ่มร้อนน้อยลงกว่าเดือนที่แล้วแล้วแต่ว่าก็ยังแบบกลางวันเนี่ยก็ยังแบบสามสิบองศาอยู่ ดังนั้นเนี่ย
อืม
ตอนแรกนะผมกะว่าเอ้ยสวนเปิดใหม่แล้วอยากจะไปทำคอนเทนต์เดินถ่ายจังเลยอะไรเงี้ยปรากฏว่าเดินได้ห้านาทีคือกูแบบมือถือกูร้อนมาก
อืม
ซึ่งถ้าเปิดวิดีโอด้วยเนี่ยแม่งแบบ overheat แหงเลยแล้วก็พออากาศร้อนๆแล้วคนเยอะๆเนี่ยแม่งเดินไม่สนุก แล้วประเด็นคือพื้นที่บางจุดเนี่ยมันก็ยังแบบยังแบบ มีการปรับเปลี่ยนอยู่ยังไม่ได้เปิดให้เข้าคือตรงนั้นตรงนี้คือยังเรียกว่ายังเปิดไม่ครบแล้วกันนะ
อืม
ก็เลยแบบว่าอ่า ถ้าจะเดินเที่ยวเนี่ยท่าทางจะต้องรอ รอสักหน่อยหนึ่งอืม
อืม
ดังนั้นเนี่ยก่อนอื่นเลยผมก็เลยแบบว่าเออก่อนที่จะดูภาพที่ผมไปถ่ายมาเนี่ยมาดูเว็บไซต์ของเขาหน่อยแล้วกันว่าเว็บไซต์เขามันนำเสนอยังไงบ้างนะครับ
อ่ะ อืม อืม
อ่ะนี่
ไอ้ไอ้ภาพตะกี้โลโก้นี่คือถ่ายเองหรือว่าอยู่ในเว็บเนี่ย
อ่าอยู่อยู่ในสถานที่ของเขาเลยผมถ่ายเองถ่ายเองที่ไปมานะครับ
อ๋อ โอ้เจอก็ยังนั่นนะเจอข้างหน้าก็แปลว่าคนอยู่ข้างในหมดแล้วข้างหน้าไม่ค่อยมีคนเนาะ
เอ่อ ตรงนี้เนี่ยป๊อป
เออ
ตรงนี้มันร้อนมากเว้ยมันก็เลยแบบว่า
ใช่
คนก็เลยแบบว่าไม่ค่อยมาหยุดตรงนี้กันเพราะว่าแดดมันแดดแดดเผาหน้ามันตรงๆเลย
อืม โอ้แต่โคตรสวยเลยดวงอาทิตย์อยู่ตรงกลางพอดีเป๊ะเลย
เออสวยมากเลยตอนตอนบ่ายๆด้วยนะเออประมาณนั้นนะครับประมาณนั้นอืมนะ
เออ ยอด อืมอืมอืม
อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆละดูเว็บไซต์ก่อนก่อน
เออมัน
คือผมชอบตรงที่ว่าเว็บไซต์เขาทำค่อนข้าง create เว้ย คือคุณเห็นวิวแบบนี้ปุ๊บเนี่ย
อืม
ตอนแรกผมก็แบบเออดูเฉยๆเหรออะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่าพอคลิกเข้าไปปุ๊บเนี่ย นี่คือสิ่งที่มันทำให้เราเว้ย มันเป็น ทรี ดี นี่
อีกแล้ว
เขาอุตส่าห์ทำ
แบบ Google นะนะ
ทรี ดี แบบ Google Map แต่ Google Map อันนั้นก็เป็นอะไรนะก็เป็น geolocation ก็คือแบบถ่ายเป็น
อืม
ภาพของจริงมาแต่เนี้ยมันเป็นโมเดล ทรี ดี นะที่เขาแบบทำเป็น
อืม
mock up ไว้ให้เนี่ย
อ๋อเออว่ะเป็นโมเดลจริงด้วย
เนี่ย เออโมดงโมเดลตัวละครคนก็จะแบบว่าก็จะ
อืมก็จะเป็นนั่นหน่อยเออ
ก็จะปลอมๆหน่อยอ่ะเออ เนี่ยได้แบบมาปูส่งปูเสื่อกันแต่ว่า
อืม
ถือว่าความ ตรงในสถานที่จริงเนี่ยถือว่าความแม่นยำก็ค่อนข้างถูกต้องนะครับว่าของจริงก็ประมาณนี้แหละนะแต่ว่า ผู้คนก็จะค่อนข้างหนาๆกว่านี้หน่อยนะ
อืม
ประเด็นคือสวนเนี่ยลานกว้างสวนเนี่ยมันดูดีทีเดียวนะ นึกภาพออกไหมว่าแบบเออมันเป็นสวนเขียวๆโดยที่ลาย
จริง โอ้โฮมันเขียวแบบนั่นเลยนะ แบบว่าเป็นเขียวพื้น ๆ แต่ยังไม่มีอะไรเลยนี่ มันเป็นเขียวแบบ มีไอ้ มีข้างหลังตกแต่งอะ ไอ้ที่เป็นคลื่น ๆ อะ
อ่าใช่ใช่นะครับแล้วก็
แล้วมันเป็นสวนกว้าง ๆ เลย
อ่ะไอ้คลื่นคลื่นเนี่ยมันเป็นไอ้นี่เว้ยมันเป็นแบบเป็นอารมณ์แบบว่า event space คือแบบ
อ๋อ
ถ้าหากว่าจะแบบมาจัดอีเวนต์มาจัดการแสดงดนตรีหรืออะไรเงี้ยมันจะเป็นแบบเวทียกขึ้นสูงนิดนึงแต่ไม่สูงมากนักแต่พอจะเป็นเวทีที่ทำให้แบบว่าจัดคอนเสิร์ต
จะไปอยู่ตรงนู้น อืม
open air ได้หรือจัดกิจกรรมต่างๆในที่ที่แบบว่าพื้นที่ไม่ใหญ่มากเนี่ยใช้ได้เหมือนกันซึ่งก็แบบเออมันก็ดูดีทีเดียวนะอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม อืม
แล้วก็เนี่ยเอ่อในเว็บเนี่ยเขาก็จะแบบว่าเราสามารถเดินไปดู area รอบๆได้ว่ามีอะไรบ้างนะ
อืม
ก็จะแบบมีถนนที่ตัดผ่านสวนนี้เนี่ยแล้วก็จะแบบว่ามีต้นไม้รอบ
อ๋อ ใต้คลื่นเป็นอย่างงี้นี่เอง
ๆนะ อ่ะ
เออ ๆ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  เป็น Event Space จริงด้วย
ใช่นะเมื่อกี้ที่ให้ดูไปนะแล้วก็พอมาอีกจุดหนึ่งเนี่ยก็จะแบบว่าเออเราก็จะเห็นเนี่ยมีสะพงสะพานตรงเนี้ยก็จะแบบมีสะพานที่ข้ามถนนตรงนี้หรือจะเดินข้ามถนนก็ได้นะแล้วก็จะมีต้นไม้ทั้งสองฝั่งแล้วต้นต้นไม้เนี่ย
เออ
image เขาเนี่ยเขาเป็นต้นซากุระด้วยนั่นแปลว่าเขาเอาต้นซากุระมาปลูก เพียงแต่ว่าฤดูกาลเนี่ยมันยังไม่ใช่ฤดูซากุระเราก็เลยยังไม่เห็นว่าซากุระจะมีเยอะแค่ไหนนะเออ
อืม อืม ๆ
แล้วจุดเนี้ยมันจะมีสะพานที่ข้ามแบบข้ามสวนแล้วได้เห็นแบบมุมกว้างเลยเนี่ยซึ่งอันเนี้ยณวันที่เปิดทำเขาเปิดทำการเนี่ยสะพานเนี้ยยังไม่เปิดให้ขึ้นเออ
อืม
ก็เลยแบบว่ายังไม่มีวิวนี้ให้เห็นของจริงนะแต่ว่า
โอ้โฮ
แต่ดูจาก ทรี ดี นี้เราคิดว่าสะพานเนี้ย
อลังสวยอืม
น่าจะน่าจะ work ดีเหมือนกันน่าจะอลังการดีนะครับเนี่ย
อืม โอ้ ใหญ่ด้วย
เออมันมองได้โดยโดยกว้างเลยนะก็ซึ่งแบบเออก็ดูเข้าท่าดีนะเออ
อืม ชอบสะพานแบบนี้จังเลยในไทยไม่ค่อยมี <chuckles>
นะ
จะมีแต่ใต้รถไฟฟ้า
ซึ่งแบบ นะคือสะพานนี้ก็ก็ก็มีแบบมีดีไซน์ของเขาอ่ะที่มันดูไมๆดูอะไรเงี้ยใช่ไหมเออ
เอ้อ อือ ๆ ๆ ๆ ไม้ตัดเขียว
ใช่ไหมเนี่ยแล้วก็แบบมันก็จะแบบมีทะเลสาบเล็กๆมีอ่าแบบเป็นบ่อน้ำเล็กๆอะไรเงี้ยซึ่งแบบเออมันก็ ก็ดูใช้ได้ดีอะไรเงี้ยนะ ซึ่งอันนี้อันเนี้ยของจริงผมก็ไปเดินมาแล้วซึ่งก็แบบเออดูดีทีเดียวเนี่ย
โอ้ โอ้ อ้อ
เห็นไหม เนี่ยส่วนนี้ก็แบบเออ นะถ้ามันเปิดเต็มที่แล้วก็น่าไปเดินอีกรอบหนึ่งให้ตอนที่อากาศเย็นกว่านี้เนี่ยก็น่าจะมานะ แล้วยิ่งตรงเนี้ยเนี่ยแบบ
โอ้โฮ สวยเชียว
ตรงขอบตรงเนี้ยก็แบบซากุระก็เยอะอะไรเงี้ยซึ่งแบบว่าโหผมว่าเดือนสี่ปีหน้าเนี่ยน่าจะดีอ่ากดผิดทางแล้วกลับมาข้างล่างเป็นเอ่อกลับขึ้นไป
อืม
เนี่ยวันเนี้ยผมว่าถ้าซากุระบานแล้วเนี่ยมันน่าจะแบบเออเห็นได้เห็นอะไรสวยๆเยอะดีอะไรเงี้ยนะก็รอดูอยู่ว่าแบบถึงฤดูกาลนั้นแล้วจะเป็นยังไงนะ แล้วก็อ่า
โจเซมีที่เข็นรถเข็นใหม่นะ
เออโจเซฟเออใช่
<chuckles>
โอ้แม่ง มันน่าทำแบบนะโจเซฟแบบ sequel แบบ
เออ
sequel นะต่อแบบเออ
เป็นโฆษณา ซี เอ็ม อะไรอย่างเงี้ยเออ
เอออะไรเงี้ยสักหน่อยเนาะ นะแบบว่าอุ้ยมาเที่ยวไอไอซูเนโอพา
นี่ที่ใหม่น่ะคุณคุณผู้คุณคุณผู้อะไรนะคุณผู้ดูแลช่วยเข็นมาในตรงนี้ดูกันเถอะอะไรเงี้ย
เอออะไรเงี้ยแบบโอ้มันน่าจะน่าจะโรแมนติกดีเนาะ
อืม
เออ นะแล้วก็อ่ารอบๆสวนเนี่ยมันก็จะแบบมีอาคารใหม่ๆเปิดเว้ยอย่าง
ว้าวอย่างกับห้างนี่ห้างอยู่แล้วล่ะไม่ใช่อย่างกับห้าง
เป็นห้าเป็นใช่เป็นห้างแล้วก็มีร้านอาหาร
อืม
นะครับซึ่งก็แบบเออ
โอ้แต่ห้างมันสวยจังเลยอ่ะข้างล่างมันดูสวยมากเลยอ่ะ
ดีดีไซน์มันดู create มาก
เป็นมิติทำเออ
ใช่ใช่นะครับซึ่งก็แบบเออผมก็ลองมาเดินอย่างเต็มที่เหมือนกันนะ
อืม อันนี้สร้างเสร็จยังเนี่ยยังไม่เสร็จใช่ป่ะ
มีบางส่วนที่ยังเปิดยังไม่เปิดให้เข้าอย่าง North Tower เนี่ยเปิดส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็แบบเออยังยังไม่เต็มที่นะนะ
อืม อืม
ก็รอมันเปิดให้ครบก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปจัดเต็มกันอีกทีหนึ่งนะ
อ่า
ทีนี้ ไอ้ตรงไอ้ลานเมื่อกี้เนี่ยมันมีอยู่จุดหนึ่งเว้ยที่ผมแบบว่าค่อนข้างจะแบบเออดูจาก ทรี ดี แล้วมันก็เจ๋งดีนะอะไรเงี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดูกลับไปที่จุดนั้นก่อนอยู่ไหนวะต้องข้ามไปฝั่งนู้น อ่า ก็ข้ามไปที่ อ่าแถวๆนี้ ใช่ไหมวะอันนี้มันเลยมาที่ห้างแล้ว อ่ะ
อ่า โอ้
ไม่ไม่จะกลับไป คือ
ในส่วนของห้าง
ห้างแถวๆนี้ก็ก็มีหลายห้างที่เปิดแล้วหลายห้างที่ยังไม่เปิดนะครับก็
อ่า
รอรอมันเปิดเต็มที่อยู่เหมือนกัน มันจะมีตรงนู่นนู่นนู่นเจอละเจอละเดี๋ยวนะอ่า นี่ คืองี้
มาจินจังหลงทิศนะครับ
ไม่คืองี้คืองี้ตรงไอ้ลานตรงเนี้ยไอ้ลานตรงหน้าเวทีเนี่ยมันจะเป็นสนามหญ้ากว้างๆถูกป่ะ
อ่า
เออแล้วมันก็มีน้ำพุตรงเนี้ยแบบน้ำพุแม่งสวยงามมากเว้ยแล้วก็แบบเฮ้ย
อืม
น้ำพุนี่แม่งเจ๋งดีว่ะอะไรเงี้ย ซึ่ง
แหมดู ต้องรอรอมาจินจังถ่ายภาพเคลื่อนไหวให้ดู
อ่ะ ตอนแรกก็คิดว่าเอ้ยน้ำพุเนี่ยมันน่าถ่ายภาพเคลื่อนไหวจริงๆเว้ยมันก็น่าจะดีเว้ยอะไรเงี้ย
อืม แต่คนยังเยอะเลยถ่ายไม่ได้
แต่
ใช่ไหม
แต่ผมค่อนข้างเจอเซอร์ไพรส์นิดนึงว่า
ว่า
ไอ้เหี้ยน้ำพุเนี่ยเนี่ยมึงเอาไว้ทำอย่างนี้เหรอ
อ้าว
ประเด็นคือ นี่คือของจริงที่ไปดูมาเมื่อวันอ่าเสาร์ที่ผ่านมาครับ
อ่าอ่าดูดิ ภาพภาพโมเดลของจริงเหมือนกันไหมอะไรยังไง
ไอ้เหี้ย
อ๋อเจ๋งว่ะเฮ้ยดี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 ก็เฮ้ยโอเคนี่
ปล่อยประเด็นคือมันให้คนลงไปเล่น
ก็ใช่ไงก็ดีไง
เออคนลงไปลงไปเล่นแล้วก็แบบว่าทุกแบบเหมือนเหมือนแบบทุกคนแม่งเป็นแบบนี่คือเล่นเล่นน้ำสงกรานต์อ่ะแบบเด็กแม่งถอดรองเท้าลงไปวิ่งกันน้ำพุพุ่งมาก็แบบโอ้ยเปียกก็ตัวเปียกสนุกสนานกัน
เออ เฮ้ยอย่างนี้ดีอย่างนี้ดีเออ
ซึ่งก็แบบว่า
แก้ร้อนด้วย
โอ้โหเอางี้เลยนะซึ่งก็แบบว่าผมผมเห็นแล้วตอนแรกก็แบบอือหือ ไม่กล้าลงไป
เออก็ก็ดีไม่กล้าลงไปก็ไม่เป็นไรแต่ดูอยู่ข้างนอกก็น่าจะกรีดกราดดีดาสดใสร่าเริง
<laughs> เออ นะมันก็แบบว่าเออ เออก็เออตอนนี้ก็น้ำพุเขาก็ให้เป็นเข้าใจว่านะว่าแบบช่วงหน้าร้อนเนี่ยน่าจะเปิดให้แบบคนลงไปเล่นได้ประมาณนั้นแล้วพออากาศเริ่มเย็นเนี่ยก็คือ
อ่า
คงมันคงไม่มีใครไปเล่นน้ำตอนที่แบบอุณหภูมิสิบห้าองศาแล้วนะ
อืม
ก็คิดว่าฤดูกาลหน้าน่าจะปล่อยเป็นน้ำพุปกติไปอะไรเงี้ยนะเออ
<laughs>
แต่คุณดูความหนาแน่นของผู้คนดิมันเบอร์นี้เลยนะเว้ย
เออ เออดูข้างหลังนี่แม่งคนแบบนั่นเลยอะสยองขวัญ
ล้านแปดมากๆอ่ะก็เลยแบบอืมจะถ่ายอะไรก็เออลำบากเนาะมันค่อนข้างจะ
อืม
ค่อนข้างจะแน่นไปหน่อยนึงอืม
เป็นเป็นเกมออนไลน์เปิดใหม่อะเกมออนไลน์ดังๆเปิดใหม่
เออเป็นเบอร์เนี้ย แล้วคุณดูแดดดิแบบ สามสิบองศาอะ
อืม
แบบแล้วแบบพวกทุกคนพวกแกแม่งมาแห่มาทำอะไรกันเยอะขนาดนี้วะ
อืม
เออ
อืม
เนี่ย เนี่ยก็เลยวันนั้นก็เลยได้ไปเดินดูนิดหน่อยนะครับแล้วก็ได้เห็นว่าเออสวนเนี้ยมันก็ดูน่าจะเข้าท่าเหมือนกันว่าเฮ้ยมันเป็น
อืม
area สีเขียว area ใหม่ของโอซาก้าเนาะอะไรอย่างนี้
อืม อืม
อืม นี่ นะซึ่งก็แบบเออ ก็เข้าท่าดีเข้าท่าดีนะครับแล้วก็มันจะมีอาคารแบบอาคารที่ใช้หลบแดดอะก็จะเป็นอาคารที่แบบว่ามีเป็นแบบ
อืม
อะไรนะ แบบจอ แอล อี ดี เป็นแบบว่าฉายโฆษณาฉายเป็นภาพภาพกราฟิกแบบมีที่นั่งพักผ่อน
การช่องทางหารายได้
เออช่องทางโฆษณาอะไรเงี้ยนะแล้วก็แบบมีโซฟงโซฟาให้นั่งอันนี้ที่ในในอาคารใกล้ๆเวทีเว้ยมันจะเป็นอาคารห้องแอร์อย่างเงี้ยก็จะแบบมีที่ให้นั่งซึ่งก็แบบเออก็ใช้ได้
อืม อืม ที่นัดตีมอนฮัน
ก็ไม่แน่เหมือนกันเออ
<laughs>
นะแล้วก็แบบมีพวกงานไอ้พวกงานศิลปะบางอย่างโชว์แบบของเล่นให้เด็กเล่นอะไรเงี้ยก็เออ ก็ดูใช้ได้ดีนะมันก็แบบเป็นเป็น area ที่ เข้าท่านะคิดว่าน่าจะเป็นแบบแลนด์มาร์คแห่งใหม่ นะเพิ่งเปิดเลยนะเอางี้แล้วกันนะวันที่เปิดเนี่ยคือวันที่เก้ากันยายนเอ้ยวันที่หกกันยายนที่ผ่านมานี่เอง
อืม โอ้โห สัปดาห์ที่แล้ว
ศุกร์ที่แล้วเลยนะครับศุกร์ที่แล้วอืมแล้วผมก็ไปมาเมื่อวันที่เจ็ดนะผมเพิ่งเปิดวันเดียวมากูไปแล้วเนี่ยเนี่ยประมาณนั้น
อืม อืม
เนี่ย
เสาแรกเจอเสาแห่งชาติเข้าไป
เออแบบสุดยอดอ่ะผู้คนแม่งล้นหลามมากนะ ซึ่งก็เออดีนะก็คาดหวังว่าแบบเออในปีในในฤดูกาลหน้าเดี๋ยวแบบเออใบไม้เปลี่ยนสีจะเป็นยังไงนะแล้วก็ซากุระบานจะเป็นยังไงก็รอดูอยู่ครับคาดหวังเหมือนกันว่าเออส่วนนี้น่าจะมีอะไรดีๆรอเราอยู่นะ
อืม
ประมาณนั้น
รอดูรอดูน่าสนใจน่าสนใจต้องรอคนน้อยต้องต้องรอสักเดือนหนึ่งลองไปเดินอีกทีไหมหรือว่ารอให้มันเปิด เสร็จ
ผม
สมบูรณ์เลยแล้วค่อยไปทำทีเดียว
อันที่จริงเนี่ยพรุ่งนี้ผมผมก็จะผ่าน area นี้เหมือนกัน
เออก็ไปสังเกตดูหน่อยเออ
เออก็เดี๋ยวไปไปสังเกตการดูหน่อยว่ามันเป็นไงนะ นี่
อืม
เนี่ยถ้าโอ้โหมุมนี้นี่มุมมีมุมแบบว่าอะไรนะมุมมองจากบนตึกลงมาเนี่ยจะเห็นอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็จะแบบโอ้โหเนี่ย
เออ
ความอลังการงานสร้างของมันซึ่งก็แบบ
สวย ที่
นี่มันตึก
ที่สูบบุหรี่ นี่ที่สูบบุหรี่ชัด
นะซึ่ง
ๆ จะเป็น
ตึกแถวๆนี้ขึ้นไปได้ไหมวะ
เออ
คือถ้าขึ้นตึกแถวนี้
ได้นี่นี่เห็นไหมทำทำนี่เห็นไหมทำทางเดินทำผัดไว้นี่
น่าจะได้อยู่แล้ว เนอะน่าจะขึ้นมาได้เดี๋ยวไว้ดูก่อนว่า
เออ
ถ้าเราขึ้นมาตึกแถวนี้เราเห็น
ไอ้ตรงนั้นไอ้ตรงนั้นไม่แน่ไอ้ตรงที่ชี้อยู่ไม่แน่เลยไอ้ตะกี้นี้ที่เป็นแพดน่าจะได้
อืมน่าจะได้น่าจะได้นะเดี๋ยวไว้ไว้สำรวจดูไว้สำรวจดู
เออ เออ แต่ตรงนี้มันวิวสูบบุหรี่อยู่แล้ว
เนอะ <laughs> เอออ่ะก็รอดูครับผมนี่คือแลนด์มาร์คใหม่ Grand Green Osaka นะครับผมก็ถ้าท่านท่านใดสนใจหรือกำลังมี plan มาโอซาก้าในช่วงเร็วๆนี้เนี่ยก็ เอ่ออยากมาดูว่า เอ่อสวนลุมกลางโอซาก้ามันเป็นยังไงนะครับ
<chuckles>
นะ ใช้ได้ใช้ได้ผมว่าเข้าท่าดีเข้าท่าดีแต่ถ้าถามความเห็นผมเนี่ยว่าผมรู้สึกยังไงนะผมรู้สึกว่าจริงๆอ่ะเขาน่าเอาต้นไม้ใหญ่ๆลงเยอะกว่านี้หน่อยอืม
อ่ะ
ผมรู้สึกว่าต้นไม้มันแบบเป็นไม่ใช่ต้นไม้ไซส์ใหญ่มากนักไงมันก็เลยจะแบบว่าจุดที่บังแดดได้เนี่ยมันไม่เยอะ
อืม อืมโอ้น้อย
มันให้ความเขียวก็จริงแต่ว่าต้นไม้ที่บัง
มันเล็กขนาดบังแดดไม่ได้เลยเหรอ
มัน มันก็ได้ประมาณนึงแต่มันมันไม่มากขนาดนั้นน่ะ
มันไม่ใหญ่เออนั่นก็คือแบบเหมือนเหมือนนั่นแบบสองสามคนอยู่ใต้ต้นไม้พอไหวใช่ไหม
เออประมาณอย่างนั้นน่ะเออ
เออได้แค่นั้นอืม
มันก็ เออมันก็เลยแบบว่าจุดที่บังแดดได้มันเลยน้อยไปหน่อยถ้าแดดร้อนๆเนี่ยมันก็เลยแบบความน่าเดินมันก็จะลดไปนิดนึงอืม
อืม เน้น vision เน้นการมองเห็นที่อยู่ในสวนตอนมองอยู่ในสวนเขาเลยไม่กล้าใส่ใหญ่มากมั้งเดาว่าอย่างนั้นนะ
คิดว่าแบบนั้นมั้งเออเดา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 ได้อยู่นะอืมก็รอดูครับรอดูว่าแบบ
อืม อืม
มันจะเป็นยังไงนะ
อืม
เออ แต่ว่าถือว่า ด้วยดีไซน์ด้วยอะไรเงี้ยผมถือว่าน่าสนใจอืมเป็นส่วนที่น่าสนใจมากคือ
อืม
อีกเรื่องหนึ่ง
อ่ะ
ที่ผมคิดไม่ไม่มีใครพูดถึงสิ่งนี้เลยคือผมผมจินอุตส่าห์จินตนาการว่าเอ้ยมันจะมีแบบว่าสื่อไหนเอามาเล่นมุกนี้บ้างไหม
คือ คือ
เออ สี่ปีที่แล้วครับณตอนที่สวนนี้กำลังก่อสร้างกำลังเคลียร์พื้นที่อยู่
อือฮึ อืม
มันก็มีคอนเทนต์หนึ่งเกิดขึ้น นี่คือ area เดียวกับที่ที่เจอ
เจออะไรเข้าไปเนี่ย
โครงกระดูก หนึ่งพันห้าร้อย ร่างณตอนขุดณณตอนก่อสร้าง เพราะเขา
จำข่าวไม่ได้
เขาเจอที่นี่เป็นสุสานเก่าสมัยเอโดะ
อ๋อเป็นสวนสัตว์เก่าก็เลยเจอ โอ้ตอนกลางถ้าเป็นที่ไทยนี่กลางคืนนี่แบบนั่นเลยนะ
ที่นี่ที่นี่คือนี่คือ area ที่เคยเป็นข่าวครับ ที่ว่าแบบเออขุดเจอโครงกระดูกพันห้าร้อยกว่าร่างกลางโอซาก้า ที่ประมาณสี่ปีที่แล้วนะ
มัน
แล้วเป็นแบบว่า
ไอ้ไอ้ส่วนนี้มันให้ไอ้ส่วนนี้มันส่วนปิดปะคือกลางคืนก็เข้าได้ใช่ไหม
มันเปิดนะเนี่ยมันไม่มีมันไม่มีคุณดูเนี่ยคุณดูจากภาพนี้ก็ได้เนี่ยจะเห็นว่ามันไม่ได้มีรั้วปิดอะไรเออ
โอ้ เปิดใช่ป่ะโอ้อย่างงี้แม่งเดี๋ยวต้องมียูทูบเบอร์บ้าบอไปลองของตอนกลางคืนแน่เลย
เออ
<chuckles>
นะ ซึ่งก็
เดาเล่น
ที่นี่เคยเป็นสุสานเก่าสมัยเอโดะนะครับมีการฝังร่างผู้คนไว้พันกว่าร่าง นะที่แห่งนี้นะแล้วตอนนี้
ๆดีขุดเจอ
มันกลายเป็นสีลมไม่ใช่เป็นสวนลุมแห่งโอซาก้าแล้วนะ
เออ อืม
ดังนั้น ผมถือว่าแบบโอ้นี่มัน location นี้มันก็ไม่เลวเหมือนกันนะเออ
มีพลังสปี spirit point power spot
เออเป็น power spot ยอดฮิต
อืม
แถมแถมอีกอย่างหนึ่งก็คือพี่ปลูกต้นซากุระด้วยนะ
อืม
ขึ้นชื่อว่าต้นใต้ต้นซากุระจะต้องมีสิ่งใดอยู่มันถึงจะเนี่ยก็แบบอืม
<laughs> แหมคอนเทนต์เก่ามาเต็มเนาะ
นะซึ่งก็แบบว่าเอ้ยเข้าท่าว่ะเข้าท่าผมเลยรู้สึกแบบว่า
มาจินจังต้องไปลองความศักดิ์สิทธิ์แล้วต้องไปกดกาชาแถวนั้นบ่อยๆอืม
ใช่น่าสนใจมากน่าสนใจมากผมเลยเลยแบบว่าอ่ะ รอดูรอดูนะครับ
อืม
นะพรุ่งนี้บ่ายผ่านไปอีกทีนึงเดี๋ยวอาจจะได้แบบไปไปมองๆดูว่าคนน้อยลงบ้างยังเลิกเห่อกันยังอะไรเงี้ยนะก็ค่อยว่ากัน
สัปดาห์ที่สองยังไปกันอยู่มั้งน่าจะเดือนนึงอ่ะผมว่านะ
เออ น่าจะอีกสักพักนึงอะนะอืมประมาณนั้นครับประมาณนั้นเนี่ย
อืม อืมอืมอืม
อ่ะก็ถือว่านี่คือแลนด์มาร์คใหม่ใจกลางเมืองโอซาก้าซึ่งผมว่าทุกท่านที่มาเที่ยวนะอยากลองแวะมาดูได้เพราะว่าตรงนี้มาอยู่ใกล้สถานีโอซาก้าอุเมดะเลยก็คือแบบว่า
ใช่
ใครที่มาเที่ยวเที่ยวโอซาก้าเนี่ยแทบจะต้องผ่านอยู่แล้วนะ ดังนั้นแวะมาได้แวะมาได้ลองดูครับลองดูนะ